กรมอุตุนิยมวิทยากันค่ะล่าสุดออกประกาศเตือนเรื่องของพายุดีเปรสชันเป็นฉบับที่3นะคะพายุลูกนี้เคลื่อนที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะมีแนวโน้มว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นนะคะขณะเดียวกันสำหรับวันนี้พื้นที่ประเทศไทยใน53จังหวัดจะมีฝนตกค่ะจะตกหนักในบางจังหวัดของภาคเหนืออีสานและภาคตะวันออกนะคะอย่างเช่นพื้นที่จังหวัดตราดค่ะมีภาพของเหตุการณ์ที่ฝนตกหนักกระหน่ำลงมาประมาณ5ชั่วโมงแล้วก็เกิดน้ำท่วมขังเส้นทางในพื้นที่อำเภอเมืองค่ะ พื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดฝนตกลงมาอย่างหนักนานกว่า5ชั่วโมงนะคะหลายเส้นทางในตัวเมืองตราดเกิดน้ำท่วมขังบางจุดระดับน้ำสูงถึง50เซนติเมตรพื้นที่รอบตัวเมืองตราดก็มีเหตุการณ์น้ำท่วมซ้ำซากเกิดขึ้นนะคะบางจุดน้ำท่วมฉับพลันเนื่องจากระบายไม่ทัน ถนนเทศบาล 5 ถนนวิวัฒนะสายสุขุมวิทหน้าเมืองตราดถนนสาย 3 บริเวณ3แยกทางไปอำเภอคลองใหญ่เส้นทางสวนรุกขชาติระดับน้ำสูงประมาณ 30-50 เซนติเมตรรถขนาดเล็กสัญจรลำบากนะคะถนน ด้านหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดและเส้นทางถนนสาธารณสุขจังหวัดตราดก็มีน้ำเอ่อล้นไปท่วมเส้นทางรวมถึงบ้านเรือนของประชาชนเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองตราดไปสำรวจความเสียหายนะคะบางส่วนนำเอากระสอบทรายมามอบให้กับประชาชนที่บ้านเรือนอยู่ในระดับเดียวกันกับถนนค่ะมาวางเพื่อทำแนวกั้นบรรเทาความเดือดร้อนจากน้ำที่จะเข้าท่วมบ้านค่ะ
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยารายงานสภาพอากาศวันนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง 53 จังหวัดค่ะ ตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ขอให้เฝ้าระวังอาจเกิดน้ำท่วมขัง จากฝนที่ตกหนักสะสม พร้อมรับมือน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ในช่วงวันพรุ่งนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 26 กรกฎาคมฝนจะลดลงเล็กน้อย แต่ด้านรับมรสุมยังคงมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ ส่วน 27-30 กรกฎาคม ฝนจะเริ่มกลับมาเพิ่มเติมจากมรสุมที่มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ตรวจสอบปริมาณฝนเป็นรายภาคนะคะ วันนี้ฝน 40% ถึง 70% ของพื้นที่ใน 53 จังหวัดค่ะ เริ่มกันที่ภาคเหนือฝน 70% ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝน 70% ของพื้นที่ มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ
ในขณะที่พื้นที่ภาคกลางค่ะมีฝน60%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะคะภาคตะวันออกฝนตกร้อยละ 70 ของพื้นที่จะตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ส่วนภาคใต้ฝนตกประมาณร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ตและจังหวัดกระบี่นะคะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร ในขณะเดียวกันกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังคงเกาะติดเส้นทางพายุดีเพรสชันบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนค่ะ ออกประกาศฉบับที่ 3 อัปเดตการเคลื่อนตัวของพายุลูกนี้เมื่อเวลา 4 นาฬิกาของวันนี้นะคะโดยพายุกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือด้วยความเร็วประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ คาดการณ์ว่าจะทวีกำลังแรงขึ้น กลายเป็นพายุโซนร้อน โดยจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำและเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ 21 ถึง 23 กรกฎาคม ย้ำนะคะว่าพายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย แต่ขอให้ผู้ที่เดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางค่ะ ส่วนพายุโซนร้อนแกมีบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก คาดว่าจะมีกำลังแรงขึ้นได้ เป็นพายุไต้ฝุ่นนะคะกำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือ พายุลูกนี้ไม่มีผลต่อประเทศไทย แต่ว่าจะมีผลกระทบทำให้ฝนตกหนักในพื้นที่ตอนบนของฟิลิปปินส์ไต้หวัน และในพื้นที่หลายเมืองของจีน คาดการณ์ว่าพายุลูกนี้จะสลายตัวหลังจากขึ้นฝั่งช่วงวันที่ 31 กรกฎาคมค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเที่ยงค่ะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางการรับชมออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในทุกรายการสด และคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ